คิดแล้วปลื้มแทบลืมพักผ่อน นอนก็นอนจนดึก พูดไม่ออกไม่เคยรู้สึกอะไรอย่างนี้มาก่อน อยากจะนอนก็นอนไม่ไหวเพราะใจไม่ยอมนอน ภาพดีๆมันคอยมาหลอนจะนอนได้ยังไง อยู่ดีดีเธอก็ให้มา ให้ความรักเรามา ให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ จะเข้าแล้วเต็มเป่าจะเข้านี่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย คิดแล้วเสือมันเจอส้มหล่น จึงต้อง ไปหมด เคยคิดอยู่ ว่าคงต้องอด ทางจะรักเธอได้ ก็ไม่เคยจะมีความหวัง ไม่เคยได้เตรียมใจ จะทำตัวยังไงล่ะทีนี้ จะตีหน้ายังไง อยู่ดีดีแต่ก็ให้มา ให้ความรักเรามา ให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ จะเข้าแล้วเต็มเป่าจะเข้านี่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย แล้วเธอก็ให้มา ให้ความรักเรามา ให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ จะเข้าแล้วเต็มเป่าจะเข้านี่เต็มใบเป็นไปได้ไงไม่อยากเชื่อเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เป๊ปด้วยนะครับ ยิ้มหน่อยครับ